โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่บริษัทนะครับทุกคนสวัสดีครับอันนี้มันตัวอะไรตัวลาหรือเปล่า เขาเรียกลาเร็วหรือเปล่าเนี่ยลาเร็วกดม้าหรือเปล่าเพราะลาไปก่อนเฮ้ สวัสดีครับลาไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออวันนี้นะผมเราก็จะมาทำการเอ่อเอารถไถนะครับ รถไถเอ่อรถไถอะไรวะรถไถฟอร์ดของเรานั่นเองไปทำการลองทดสอบดันดินกันนะผมนี่ว้าวว้าวว้าวไม่ได้ซื้อมาจอดอย่างที่เขาว่านะผมนี่ นี่ก็โอ้ยวันที่เช้าแสนสดใสนะครับผมโอ้ยไปไปไปเดี๋ยวเอาไปเอาไปดันดินก่อนก่อนดิ ไปดันดินดูหน่อยไปดันดินดูหน่อยดิ ก่อนที่ไปดันดินก็ขอล้างหน่อยละกันเนาะขอล้างหน่อยละกันนี่ บึนเอียกดี ขอล้างหน่อยละกันก็ขออนุญาตล้างหน่อยละกันเนาะเออยังยังยังไม่ได้อันนี้เลยยังยังเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้เอ่อ แล้วที่ล้างมันอยู่ไหนวะ อันนี้มันปุ๋ยไม่ใช่เหรอ ที่ล้างนั่นน่าจะอยู่แถวๆนี้วะ ที่ล้างรถอยู่ไหนอะคุณดู เอ้าไอชิดก็ตีน อันนี้ไม่ใช่เอาแล้วที่ล้างรถมันอยู่ไหนล่ะมันไม่เหมือนฟ้าสิบเก้าอ่ะ อันนี้มันปุ๋ย <coughs> แล้วที่ล้างรถผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห มันจะได้ล้างวะเนี่ยวันนี้เนี่ยเออแล้วล้างรถออกไปทำงานนี่นะดีจัง ดีจังเลยดีจังเลยดีจริงๆโอเคกูไม่ซื้อละเออ ไม่ซื้อละอืม ไป เดี๋ยวเราไปที่บ่อกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ่อกันนะครับว่าการ ทำงานของน้องฟอร์ดนี่จะเป็นยังไงครับไปกันเลย ไปที่บ่อกันเลยครับนะโอ้โหหัวเกือบติดหลังคา โอเคครับผมไปกันเลยโอ้ยเออมาผิดทางเยอะไม่ใช่ทางนี้โอเค ไปนู่นเลยไปนู่นเลย ทางออกครับผมนะเนี่ยมามามาทางนี้ก็ได้ครับมาทางนี้ก็ได้ ทำไมบริษัทเราดูมันรูรกๆไงไม่รู้อ่ะ อีกเดี๋ยวไปปิดประตูปิดประตูบริษัทก่อน เงียบ ตึม ตึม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 ต่ำติ๊บติ๊บติ๊บตบตาตีตา <laughs> อ๋อมันต้องปรากฏปุ่มนี้โอเค เย้ดูดูบริษัทว่ะเย้ดูชื่อบริษัทว่ะ เย้หล่อสัตว์หล่อสัตว์ร้อยหล่อสัตว์ร้อย อ๋อนอนอน ดูแล้วผมไปดูเลยครับวิ่งไปที่บ่อเราเลยบ่อบ่อดินเราอะเออบ่อบ่อที่เราขุดบ่อสามชั้นเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยครับ นะน้องฟอร์ดของเราคันนี้นะครับผมเย้พี่หล่อเอ้ยไม่ใช่หล่อนะมึงใครวะเนี่ย มึงใครวะเนี่ยเออไอพ่อหนุ่มโอ้โหดูดูเด้งโอ้โหเด้ง แม่ดีจังเลยมีโชคเด้งด้วยเยสเอาเรื่องจัดว่ะ ก็ที่บอกเราก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะทุกคนทุกคนก็วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงนะครับผมนะเออไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเหมือนเหมือนนอนอ่ะนอนดีกว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอะไรเงี้ยเออ เออนอนดีกว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเออสั่งหาสรรหาคิดเนาะ โอเคไปเรื่อยๆครับผม เออไปเลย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 โอ้ยตรงนี้น่าขุดคลองมากเลย ขุดร่องระบายน้ำอะไรอย่างงี้นะครับผม สวัสดีครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปลองดันดินดูนะทุกคนนะเพราะว่านู่นนู่นเห็นโกเบอยู่แป๊บๆนู่นนู่นนู่นโกเบจอดอยู่นู่น เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร อืม เพราะว่ารถแท็กเตอร์มันดันได้สบายเลยดันได้ดีมากเลย ดันดีมากแท็กเตอร์คันนั้นเออคือผมอยากลองฟอร์ดดันดูไงว่าจะดันเป็นไงครับทุกคนครับอ่า ผมอยากฟอร์ดดันดูไง ถึงแล้วครับถึงบ่อแล้วครับนี่มาแล้วครับ มาแล้วหนูจะชุดก็มาที่หนูอยากได้ มาแล้วครับโอ้โหถมที่ผมถมที่สองสามชั้นเลยนะคนดู เดี๋ยวรถออกก่อนโอ้โหรถแม่งอย่างเปื้อนเลย ถมที่สองสามชั้นเลยนะเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอเค มาเดี๋ยวเราจะฟอร์ดลองดันดูนะทุกคนนะเออ ปืนปืนจะฟอร์ดลองดันดูหน่อยละกันมีมีมีเกรดเดอร์ด้วย ไปไปไปดันไปเลยเออ อึบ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 โอ้โหฟอร์ดขาแรงไว้ฟอร์ดขาแรงไว้ นี่เวลาเวลาดันเวลาดันดินเขาเขาต้องเอาแบบเออเอาต้องมีที่ถ่วงหลังเลยนะคนดูเนาะ อืมมีที่ถ่วงหลังด้วยยีดเรื่องจัดว่ะ ยีดยีดดีนี่นี่นี่ โอ้ทำไมมันดันยากอย่างงี้วะเนี่ย มันไม่เหมือนแท็กเตอร์เลยอ่ะ แท็กเตอร์คันนั้นแม่งดันโคตรง่ายเลยคนดู ดันง่ายมากเลยอ่ะเออเออโอ้อันนี้มันดันยากจริงครับดันยากมากยากมาก ยากเลยแหละมันดันแทบไม่ได้เลยผมคิดว่าเขาน่าจะไว้ไถมากกว่า กับไว้ลากนะ คือมันดันยากมากอ่ะ ดันยากจริงดันยากจริงยากจริง ผมว่าแท็กเตอร์มาดันดีกว่าวะ ดันยากจริงดันยากจริงยากยากยาก ยากมากยากมากโอ้โหที่ผ่านแล้วกูจะถอยขึ้นได้ไหมเนี่ย ดันยากมากโอเคแรงอยู่วะ ดันยากยากมากก็ดูยากมากเลย อย่าหาว่าง่ายเออคือมันดันดินไม่ไปเลยอะ มันดันดินไม่ไปเลยอะแท็กเตอร์มันดันไปนะ แท็กเตอร์เราเอาไปอยู่ที่บ่อนั่นนะทุกคน ผมเอาไปจอดไว้ที่บ่อบ่อบึงบ่อบึง บ่อบึงที่แคทไปทำอ่ะ เออเอาไปจอดที่บ่อบึงนะครับ คือบ่อนี้ stream มาแบบยาวนานมากอ่ะคนดู อืม อ๋อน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  ปึ๊บ <coughs> โอเค อื น โอเคโอเคโอเคได้ครับผมได้ครับมาเลยครับผมจัดไปเลย จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลย เริ่มเรียบเลยวะมันก็เริ่มเรียบอยู่นะ ทั้งเอ่อทั้งรถบดทั้งเอ่อไอ้นี่เลยเอาไปจอดไว้ที่บ่อบึงกันหมดเลย แต่มันก็ดันไปเรื่อยๆมันก็ได้อยู่นะพูดถึง ดันไปเรื่อยๆก็ได้อยู่นะ แป๊บโอเค ปืนปืนนี่นี่ ถอยไปเลยถอยไปเลย แวบดันไปเลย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  โอ้เวลาดันมันเลี้ยวรถเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะ บ้าจริงเนี่ยมันก็ดันได้ทีละแค่นี้เนาะทุกคนเนาะ ดันได้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม อือไปเลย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 โอเค ถือว่าก็ถือว่า มันมันถามว่ามันดีไหมมันก็มันก็พอพอได้อะแต่ว่ามันมันมันไม่ได้ดันแบบ ดันแบบเป็นจริงเป็นจังเหมือนไอ ตัวแท็กเตอร์คันนั้นนะแท็กเตอร์คันนั้นนะคือแบบดันแบบจริงจังจริงจังเลย ดันได้เลยอ่ะเออ นะผมดันดันแบบดันได้เลยนะครับดันดันได้ไอวดอะไรเงี้ยเออ นะผมดันได้เลยแหละแท็กเตอร์คันนั้นนะคือสบายเลย บืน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 เนี่ยอันนี้คือดันได้เลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือแบบยังพอดันได้เนาะ เอาดูลองมุมมองภายในดูกันบ้างนะครับ อือนี่เหมือนเหมือนติด GoPro อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนติด GoPro นะครับผมนะ อืออืดบืนบืนเนี่ยเหมือนติด GoPro อะไรอย่างเงี้ยเออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ แอบ นี่มันก็พอดันได้แล้วก็ดูนะพอดันได้นิดนิดหน่อยๆนะครับผม ไม่ได้ถึงกับหวือหวามากนะครับผมพอพอใช้งานได้นะครับ เนี่ยพอใช้งานได้ แต่ว่าจะไปใช้งานจริงๆใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆแต่ว่าจะไปใช้งานจริงๆจังๆได้ไหมก็ ตอบได้เลยว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเอ่อเน้นเอาไปลากรถหรือว่าเอาไปเอาไปไถไถนาจะดีกว่านะทุกคน เอาไปไถจะดีกว่านะ อืมผมว่าไปไถน่าจะดีกว่านะ เออเออเนี่ยเออ อันนี้ผมถมที่น่าจะสูงมากเลยคนดู สูงจัดจัดเลยผมถมที่ขึ้นอ่ะ ดินทั้งหมดเลยดินตักมาจากทั้งตรงนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย ก็แบบมีไปเทนี้บ้างเทข้างนอกบ้างเนาะ เทข้างนอกบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมเออ เย้ย เออ โอเค เอ๊เนี่ยผมว่าแท็กเตอร์นะน่าจะดีกว่านะ แท็กเตอร์ดันดีกว่านะ เดี๋ยวเราลองไปไถดูกันบ้างนี่ก็ดูลองลองไปไถดูกันสักนิดหน่อยๆเนาะลองลองดูลองดูลองไถดูนิดหน่อยๆลองดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยลองไถตรงนี้แหละเออ อือ เฮ้ยกด Y ก่อนได้ปะ คือการการไถมันก็แบบมันมันมันดินคือดินมันไม่ได้พุ่งเหมือนผานแบบ ผานจริงอ่ะเออคือดินดินมันมันไม่ได้พุ่งแบบนั้นนะทุกคน อืม ถ้าผานถ้าผานแบบผานของเกมจริงๆอ่ะมันจะดินมันจะพุ่งแบบปื๊ดสมจริงมากเลยอันนี้คือแบบ คือพุ่งแบบฟาร์มสิบเก้าอ่ะพุ่งนิดๆหน่อยๆอ่ะนะครับผม พุ่งนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะไม่ไม่ไม่มีปัญหานะครับผม ถือว่าใช้งานได้นิดนึง จึ๊บอ่าโอเคถือว่าใช้งานได้นะครับผม ใช้งานได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่สมจริงเหมือนรถในเกมเนาะคนดูเนาะ แบบมีเอาผมแนะนำว่าเอาไว้ลากรถดีกว่าแล้วก็เอาไว้จอดประดับอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่าแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมก็มัน <coughs> ก็อย่างที่เห็นอ่ะ เออมันมันมันใช้งานไม่ได้อ่ะนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยเออเดี๋ยวมันใช้งานไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ขอบคุณน้องด้วยแล้วกันนะที่ให้มานะครับผมก็สวยสวยดีครับ ก็รีวิวตามตรงเลยนะทุกคนนะก็เนี่ยเนี่ยมันก็ดันดันแต่ก็พอใช้ได้เนี่ยพอใช้ได้ อ่าพอใช้ได้พอใช้ได้ โอเค แวบดี ดันมาเลยดันมาเลยอึ๊บนี่ ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ปืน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 นี่นี่นี่ดันไปเลยดันไปเลยลูกพี่ โอเค โอเคนะครับนี่นี่เหยียบไปเลยถ้ามีรถบดนี่เรียบเลยนะเนี่ย เรียบเลยนะเนี่ยดูอ่ะ โอ้โหโอ้มีติดด้วยมีติดด้วยโอ้ มีติดด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เออต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ปึ้งอ๋อ เดี๋ยวค่อยๆดันดินไปครับผม ก็ดันเวลาดันไปมันก็หายไปด้วยเนาะเออหายไปด้วย โอ้มาแรงจังวะ เออผมติดผมติดคุณดูผมติด โอเคเดินหน้าก็ได้ปะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณดูนะสำหรับเจ้า ฟอร์ดนะครับผมแต่มันก็สั้นไปเนาะ เอาสักหน่อยสักหน่อยดันสักหน่อยให้ให้คนดูดูสักหน่อย นี่นี่นี่ เฮ้ยมันก็เริ่มเรียบแล้วแต่ว่าพื้นมันไม่เสมอมันแค่เรียบเฉยๆอ่ะ มันไม่เสมอเลยอ่ะ มันไม่มันไม่เสมอเลยอ่ะมันมันเรียบเฉยๆอ่ะ ปืน ถอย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 ลูกพี่ถอย เว้ยผมติดกูดู ผมติดผมติดผมติด เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูกพี่เฮ้ยเฮ้ย เอาเรียบร้อยครับผมอ๋อโอเคนึกว่าจะเรียบร้อยซะแล้ว <laughs> นึกว่าลงงานวันแรกก็ล่อเราซะแล้วโอเคเดี๋ยวลองมุมมองภายในดูกันบ้างนะก็ดูนะ เออดูลองมองภายในดูกันบ้างนะครับ งั้นดันไปเลยดันไปเลย นี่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 มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยนี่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 เรียบปึ๊ดเลยเรียบปึ๊ดเลย อ่า เรียบปึ๊ดเลยโอเคประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าไถฟอร์ดนะผมเจ้าฟอร์ดคันนี้นะผมนี่ ก็ดันให้ดูหนึ่งคลิปเลยนะก็ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าปึ๊บโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะทุกคนนะอยากให้เจ้าฟอร์ดคันนี้ไปทำอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะเออ ปึ้มโอ้ เว้ย โอ้ยเป็นรูเลยว่ะ เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้ว เป็นรูเลยว่ะคุณดู ผมไม่น่าเลยว่ะผมไม่รู้ไง แล้วแล้วเราถอยเดินดันดันได้ปะเออเรียบร้อย เป็นรูเลยครับผม เป็นรูเลยครับผมรูเยิบหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ถมได้แล้วถมได้แล้วโอเค รูเยิบหรือเปล่าเนี่ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ